เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เขาเรียกอะไรครับเนี่ย อะไรนะ Deep Dark เหรอครับ เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมวู้ฮู้ครับก็เดี๋ยวเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วทอสผมหมดนะ เนี่ยผมก็ได้ไปเตรียมทอสมาก็ ก็เยอะพอสมควรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปสำรวจถ้ำต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับยูฮูอ่ะ ในส่วนของดาบเนี่ยผมขออนุญาตใช้ดาบเทพนะครับ กับธนูเทพนะ
Okay.
แล้วก็จะมีนี่นะครับ pickaxe enchant ด้วยนะ อ่า <laughs> ขออนุญาตใช้ของเทพแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> หลายคนถามว่า เอ๊ะเอาไปเอามาจากไหนพี่ เสกเอาครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำต่อนะครับ อ่ะ มันมีทางหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้เคยไปเลยนะ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปนะครับ ส่วนสลามก็เกิดเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ย ด้านล่างเนี่ย สลามก็เกิดเรื่อยๆอยู่นะ ทางนี้ผมไปแล้ว ทางนี้ไปแล้ว เนี่ย เหลือทางนี้ที่ผมยังไม่ได้ไป เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจดูนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้างเนาะ เฮ้ย โอ้โห ตาแดงๆมาเลยทีเดียวเชียว อีใช้ธนูเทพนะครับผม ขอใช้ของเทพนะครับผม <laughs> ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะทุกคน เออ ดังนั้นผมต้องใช้ของเทพนะครับผม มันมีสองทางอ่ะ ไปทางไหนดี เฮ้ย มาแล้ว อีอะไรแล้ว นี่มันมีสองทางครับทุกคน โอ้ ด้านบนน่าจะไปยาก เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี่แหละ อ่ะ อุ้ย เดี๋ยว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 เจออีกแล้ว ศัตรู ตัวฉกาจ อืม เยอะมากใช่ไหม อืม อุ๊ย โดนครับ <laughs> มาสิ เออ กลัวที่ไหนล่ะ <laughs> โอ้โห ทางมันแคบไปนะ เดี๋ยวผมขอขยายทางสักครู่นะครับผม มันแคบไปอ่ะทุกคน อืม โอ้มีถ้ำต่ออีก โอ้โหเรามาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย อุ้ย หลบไม่ทัน มามามีอีกไหม ผมเห็นแวบๆอีกหนึ่งตัวทางนี้ เดี๋ยว ไหนไหนไปไหน โอ้นั่นไง อุ้ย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  นี่ มันมีทางลงล่างอีกอะ หลายทางมากเลยอะทุกคน อุ้ยมีทองโอเค มาแล้วขอเก็บทองหน่อยนะครับทองบ้านผมไม่ค่อยมีแล้วอะ ผมเอาฟอร์เอฟอร์จูนมานะครับผม โอ้ได้อะไรเยอะแยะเลย นะลงไปข้างล่างดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวนะผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้เสียงดังเกินไปไหมครับเนี่ย โอ้โหผมลืมลดเสียงนะครับ โอ้โหลึกจัด ขออนุญาตทำทางลงสักครู่นะครับทุกคน ไม่ได้ครับเยอะเกินนะ เอ้ยไม่ใช่เยอะเกินมันลึกเกินครับผม โอ้โหดู อือหือ อ้าวทอดหมด <laughs> เหล็ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เขาเรียกอะไรครับเนี่ยอะไรนะ ดิฟดาร์กเหรอครับ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีตัวโหดๆด้วยนะไม่ใช่เหรอไพโอมเนี่ย เฮ้ย น่าจะยังไม่เจอ หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรนะ โอ้โหดูเสียงนี่ครับทุกคน ผมเจออะไรครับเนี่ย Deep Dark ครับทุกคน <laughs> มันมีตัวอะไรนะเขาเรียกตัวอะไรนะ ไอ้ที่แบบโหดๆเลยอ่ะ อ่าเราต้องย่องอย่างเดียวน่ะ โอ้โหแล้วไปไงวะเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร โคตรน่ากลัวทุกคน โอ้ย ไอตัวนี้อ่ะ อุ้ย นั่นไงเซ็นเซอร์มัน โอ้โห เซ็นเซอร์เขานะครับ เราต้องทำลายเซ็นเซอร์ไหมทุกคน หรือว่าต้องทำลายตัวนี้วะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ผมต้องทำลายอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวที่ขุดฟอร์จูนได้ปะ โอ้ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ได้ เขาบอกว่าให้ทำลายเครื่องส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องส่งสัญญาณนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห เสียวเสียว อันนี้บล็อกอะไร เก็บยังไงนะเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากลัวครับในถ้ำนี้ อุ้ยนี่ไงอีกตัว นี่เอาเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน เขาบอกว่ามันเป็นตัวส่งส่งสัญญาณครับทุกคน เฮ้ยเจอทางอีกแล้ว งานนี้นะ เออ ไม่มีตัวส่งสัญญาณแล้วมันก็ไม่น่าร้องนะทุกคน เอาเราไม่เห็นได้อะไรเลย ต้องใช้ฟอร์จูนเปล่า เฮ้ยขุดไม่ได้อะทุกคนฟอร์จูน เนี่ย ผมต้องไป enchant มาเหรอ โอ้โห ต้องไป enchant ตัวนี้มาครับผม แล้วมันสุดแค่นี้เหรอ หรือไง โอ้โห มีขึ้นบนอีกขุดหรือเปล่า เดี๋ยว ใช่ปะ <laughs> มัน Deep Dark ไหมครับทุกคนเนี่ย เนี่ยไม่ drop บล็อกอะไรเลยเหรอ ไม่ drop เลยเหรอ ต้องใช้ที่ขุดอะไรเนี่ย Silk Touch หรือว่า Fortune เนี่ย Silk Touch นะครับเนี่ย เนี่ยผมเจาะดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะดูก่อนนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเหมือนมีตัวอะไรนะ มาใกล้ๆผมแล้วหน้าจอผมมันเหมือนมืดๆนะครับทุกคน มืดๆวูบๆนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอะ แล้วประเด็นคือมันไปทางไหนต่อได้บ้างเนี่ย โอ้โห เนี่ยผมเจาะเข้ามาทางนี้ เดี๋ยวผมจะเจาะไปเรื่อยๆนะ นี่ไง นี่ไง โอ้ย ไม่ใช่ ตกใจ เสียง นี่ไงทุกคนเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูดิ โอ้ เนี่ย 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 อยู่ดีๆ หน้าจอผมมืด เออ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ตัวอะไรไม่รู้ครับ ไปก่อนครับตอนนี้ โอ้ย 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 เนี่ยเราอย่างนี้เราสามารถเอาเก็บกลับบ้านได้เปล่า เดี๋ยวผมต้องหาเจาะ ผมอยากรู้ว่าจะเจาะไปแล้วจะเจออะไรบ้างฮะ ขุดทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปศึกษามันมีตัวอะไรนะ เขาเรียกตัวอะไรอ่ะทุกคน เขาบอกว่าโหดมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้มัน เราจะต้องหลบมันยังไงนะ แล้วผมลองเจาะไปก่อน ผมว่ามันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนครับ Deep Dark เนี่ย มันต้องมีเยอะกว่านี้นะทุกคน แล้วมันจะอยู่ทางไหนด้านไหนล่ะเนี่ย โอ้โห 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 ขุด ขุด อืม ใช้เนี่ย ขุดไวดี ใช้ฟอร์จูนนี่แหละครับ ขุดไวดีครับผม เฮ้ย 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 เสียงอีกแล้ว เฮ้ย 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 ไปแล้วจ้า ตัวอะไรครับทุกคน เฮ้ย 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 มันมา แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วตัวอะไรครับ เฮ้ย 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 ไหนตัวมันไหนตัวมันไม่เห็นผมไม่เห็น ไม่มี เอาแล้วมันอยู่ไหนอะ เออ อย่าบอกว่าโผล่บนหัวนะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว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  ว้าย ไปก่อนละจ้า <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะเดี๋ยวผมกลับมาสำรวจนะครับ เฮ้ยเอานี้ก่อน แร่แร่แร่ redstone ครับ redstone โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหไปที่อื่นดีกว่า <laughs> อุ้ยผมเห็นทอสฝั่งด้านนี้ ดังนั้นเราก็ต้องลองลงไปข้างล่างด้านนี้ครับ โอ้โหตื่นเต้น โอ้โหนี่ไง มีอีกแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้โหทางด้านนี้ครับทุกคน เฮ้ย วาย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  อุ้ยอุ้ยเสียง อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ตัวอะไรที่โผล่ เนี่ยหน้าจอผมจะเป็นมืดๆอย่างนี้นะครับไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอุ้ยขึ้นสิลูกขึ้นขึ้น เออ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมค่อยมานะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อน <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวไม่ลงไปแล้วข้างล่างเดี๋ยวไปหาสำรวจ ด้านบนๆดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างไหม ว่าเป็น Deep Dark นะครับเพราะว่าผมเคยเอ้า มาแล้วน้องสลามเรามาตีไอ้ตัวนี้ดีกว่า <laughs> มา มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยมามา นี่แหละชอบไอ้ตัวเนี้ยชอบผมอะผมโคตรชอบเลย มามา เออ แต่ไอตัวเมื่อกี้นี้ไม่เอาอะเสียงมันน่ากลัวจัด อุ้ยด้านหลังอีกมาดี เดี๋ยวผมจะเก็บ redstone กลับบ้านด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าอะไร ที่บ้านมัน จะหมดแล้วนะครับ อ่า ทางนี้ด้วย มีทองอีกไหมเนี่ย ผมอยากขุดทองมากเลย ของที่บ้าน ส่วนเหล็กเนี่ยผมจะไม่ขุดนะ เพราะว่าเหล็กผมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเยอะแล้วนะ อ่ะ อ้าว เต็มเหรอ อ้าว เต็มครับ เอา ครับทุกคน ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเอาแร่เหล็กกับแร่ทองแดงมา มาเผานะครับเนี่ย อ่า อันนี้ก็เป็นเตาเผานะ แล้วก็เก็บของอัตโนมัตินะครับ นี่ นี่นะทุกคน อ่า ส่วนของอะไรเนี่ย redstone redstone ผมจะเอาไว้นี้แล้วกัน อ่า แล้วก็ชุดเกราะเหรอ อือหือ ชุดเกราะ อ่ะ เก็บไว้นี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนสลาม สลามก็เก็บไว้นี้เลยนะครับ อ่า เนี่ย โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้นะครับทุกคน ก็เป็นการสำรวจถ้ำต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปเจอเขาเรียกเหมือนอะไร อะไร Deep Dark Biome Deep Dark หรืออะไร เขาเรียกอะไร Biome หรือเปล่า มันไม่ใช่ Biome ไม่ใช่เหรอ หรือว่าอะไร ผมก็ไม่เข้าใจ อ่า แล้วก็ได้ไปเจอ ยังไม่ได้ ยังไม่เห็นตัวนะครับ แต่ก็แบบเหมือนผมโดนอะไรสักอย่างนี่นะครับ ทำให้แบบหน้าจอมันมืดสว่างมืดสว่างนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนนะทุกคน ผมรู้แค่ว่าไอ้นี่มันเป็น biome Deep Dark นะครับผม อ่า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรได้จากในนี้นะ ก็เดี๋ยวพอได้ความรู้มาเดี๋ยวก็จะลงไปอีกครั้งนะครับผมจะพาทุกคนลงไปอีกครั้งเนาะ อ่า อี อี พี ต่อไป เดี๋ยวผมจะทำอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายชาบูชาแนลให้ผมด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ